สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดีชาแนลทุกท่านนะครับ วันนี้แอดก็มาตามฝันแม่ตูมตามนะครับ งวดที่แล้วก็ได้ข่าวว่าฝันได้30เหมือนกันนะครับ แล้วงวดนี้ความฝันแม่ตูมตามก็น่าสนใจนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ ส่วนสำหรับกลุ่มไลน์นะครับ ท่านใดที่ไม่ได้เล่นรายวันก็ไม่ต้องเข้าไปก็ได้นะครับ ว่าอาจจะเดี๋ยวดูวุ่นวายนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีตัวเลขที่จะไปลงในกลุ่มไลน์นะครับ แต่ถ้าท่านใดชอบก็ลองเข้าไปดูกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้แม่ตูมตามยืนรออยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับแม่ตูมตามกันครับสวัสดีครับแม่ตูมตามสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ยังไงเนาะได้ข่าวว่างวดที่แล้วก็เลขก็เข้าอยู่เนาะ
จ้า
ยังไงงวดที่แล้วแม่ตูมตามฝันว่ายังไงครับผม
ฝันอยู่ค่ะฝันว่ามีผู้หญิงคนแก่เขามาบอกให้ซื้อเลขค่ะ
อ๋อ
จ้ะแต่ไม่ได้บอกนะ
เออนะแต่ว่าอันนี้มารู้ทีหลังเนาะ
ใช่ค่ะแต่บอกแต่พวกแม่เขา
ก็ได้ โหเสียดายนะ
ที่บ้าน จ้ะ
เลขชนกันเยอะเลยแหละเขามาบอกตัวนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวเดียว30
โอ้โหแล้วเขายังไงเขาแค่พูดหรือว่าเขาเขียนให้
เขาเขียนเป็นปากกาสีดำ
อ๋อ
จ้ะเขียนในกระดาษ
โอ้แม่ตูมตามถ้าฝันต้องรีบบอกแอดเลยนะ
จ้ะ
จะได้แบ่งปันเพื่อน FC เนาะ
จ้ะ
เราก็จะได้อานิสงส์ร่วมกันนะครับ
จ้ะ
แล้วงวดนี้ยังไงครับฝันยังไงครับ
งวดนี้ฝันต่องวดเลยค่ะ
อ๋อ
จ้ะที่ถูกเลข30ก็พอตอนดึกก็นอนฝันเลยจ้ะจ้ะก็ฝันเหมือนเดิมอีกแหละ
ไม่งวดที่แล้วได้เยอะไหม30
ได้200
โอ้โหเขาไม่เบาเลยนะ
จ้ะ
แล้วงวดนี้ฝันว่ายังไงนะยังไงครับอาการฝัน
ฝันว่ามีคนเขามาบอกอีกจ้ะ
คนเดิมไหม
แต่ไม่รู้นะแต่เป็นคนแก่
อ๋ออันนี้มาให้เห็นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วรอบที่แล้วมาให้เห็นไหม
เห็นเหมือนกันแต่เราไม่รู้จักเขา
อ๋อ คือไม่รู้จัก
ตื่นเช้ามาก็จำไม่ได้อย่างนี้นะ
อืม
จ้ะแต่อันนี้หนูนอนฝันว่าหน้าหนูดำไปครึ่งนึงจ้ะ
หมายถึงไง
ใช่ดำไปครึ่งนึงเลยดำเหมือนตูดกระทะเนี่ยครึ่งนึง
อ๋อเห็น อ๋อ เหมือนมีคนเอาอะไรมาทา
ใช่ค่ะ
ดำไปเลย
จ้ะดำไปเลย
อ๋อ
จ้ะ
แล้วยังไงต่อครับ
ก็ทีนี้เขาก็เขียนให้อีกเขียนเลขให้หนู
คนที่เขียนให้นี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายฮะเดี๋ยวถามรายละเอียดหน่อยเนาะจะได้แบบ
ไม่รู้นะแต่ดูคลับคลายก็เหมือนผู้หญิงดูไปอีกก็เหมือนผู้ชายแต่ว่าเขาแก่แล้วนะ
อ๋อชุดยังไง
ชุดก็ใส่เสื้อผ้าเหมือนเรานี่แหละ
เลออ๋อ
จ้ะแต่เขาแก่แล้วจ้ะพอตื่นเช้ามาก็จำไม่ได้นะว่าเป็นใคร
นึกว่าชุดขาวอะไรเงี้ยเนาะ อ๋อแล้วเขาก็ยื่นกระดาษให้เหรออย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เขาไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ไม่พูดแต่หนูน่ะไปมองกระจกน่ะแต่ว่าหน้าหนูดำ
ยังไงฮะเดี๋ยวอธิบาย
หน้าหนูน่ะดำครึ่งหนึ่ง
คือไปมองกระจกแล้วเห็นผู้หญิงหรือยังไงเห็นหน้าตัวเอง
ตำรวจมาจับก่อน
โอ้
จ้ะฝันว่าตำรวจมาจับแล้วหนูบอกว่าพี่อย่าเพิ่งจับเด้อเดี๋ยวหนูเข้าไปในบ้านก่อนว่างี้
อืม
พอเดินมาผ่านหน้าตู้กระจกทีนี้หน้าหนูดำไปครึ่งหนึ่ง
อืม
จ้ะ
คือฝันว่าตำรวจจับนี้ไปซื้อเลขนี้ไว้หรือยัง
ยังไม่ได้ซื้อ
ยังไม่ได้ซื้อเนาะ
จ้ะ
แล้ว
หน้าหนูดำเสร็จแล้วก็
อืม
ตำรวจเขามาจับแล้วเขาบอกหนูบอกว่าเอ้าทำไมมาจับหนูเขาว่าขโมยเงินเข้ามา
อืม อืม
จ้ะแล้วหนูว่าขโมยเท่าไหร่เขาว่า12 บาท
อืม
เขาว่าอย่างนี้เขาว่าหนูขโมยเงินเข้ามา12 บาท
แล้วคนที่เขียนเลขให้นั้นเข้ามาตอนไหนครับในความฝัน
จ้ะ
เขาเข้ามาตอนไหน
เข้ามาอีกวันหนึ่ง
อ๋อ
จ้ะ
ไอ้ตำรวจที่ฝันก่อนตำรวจไล่จับนี้ฝันก่อน
จ้ะ ใช่ต่องวดเลย
อ๋อว่าขโมยเงินเข้ามา
จ้ะ จ้ะ
12 บาท
ใช่ค่ะงวดที่สองมาก็นอนฝันว่าผู้หญิงมาบอก
คืนที่สองว่างั้นเถอะไม่ใช่งวดที่สองอ๋อ
ใช่คืนที่สอง
เขายังไงครับ
เขาก็เขียน เลขให้
อืม
ในกระดาษแต่เป็นปากกาสีดำเขียนเลข12
อืม โอ้ยตรงกันเลย
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วเขาพูดอะไรไหม
ตรงกัน เขาไม่ได้พูดอะไรเขาก็ยื่นให้เขาก็บอกว่าเอาไปซื้อก็เหมือนงวดที่แล้วที่ว่า30
เออ
เขาก็บอกว่าให้เอาไปซื้อเขาว่าอย่างเงี้ย
โอ้ให้เอาไปซื้อ
จ้ะ
แต่ที่แปลกที่สุดก็คือว่า ฝันคืนแรกโดนตำรวจไล่จับ
ใช่ค่ะ
ว่าขโมยเงิน12 บาท
ว่าตำรวจว่าขโมยเงินเข้ามา12 บาท
อ๋อ
แล้วก็คืนที่สองก็นอนฝันว่า
อืม
เขามาเขียน ปากกาสีดำว่าเป็นตัวเลข12
อืม
จ้ะ
แล้วบอกว่า
ให้เอาไปซื้อจ้ะ
โอ้ เพื่อน FC น่าสนใจนะครับ ที่แปลกก็คือว่าฝัน2คืนแต่เลขเดียวกัน
จ้ะเลขเดียวกัน
โอ้โหแล้วไอตอนที่30ก็เขียนให้สีดำอย่างนี้เหรอ
สีดำแต่ไม่ได้เป็นปากกาสีอันนี้นะเป็นปากกาสีดำ
อ๋อ
จ้ะ
ก็แค่นี้นะความฝันเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้ายังไงเนี่ย ถ้ามีความฝันยังไงแม่ตุ่มตามบอกได้เลยเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาแบ่งปันเพื่อน
จ้ะจ้ะ
FC เนาะ
จ้ะ
ไม่ต้องอายไม่จะกลัวว่ามันจะออกไม่ออกนะฮะเพราะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณแม่ตุ่มตามเนาะ
จ้า
ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน FC ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ ยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณานะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาลุ้นกันนะครับว่า ฝันเหมือนกับงวดที่แล้วเลย ว่าเลขแม่ตุมตามจะเข้าหรือเปล่านะครับเอาวันนี้ก็ต้องขอบคุณแม่ตุมตามมากนะครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า